ของขวัญปีใหม่แจกเงิน หนึ่งพัน บาทให้ทุกคนข่าวนี้จริงไหม ล่าสุดครับมีคำถามจากหลายท่านมาสอบถามผมว่านะจะมีโครงการของขวัญปีใหม่นะครับแจกเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้วให้กับทุกคนด้วยเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะฮะ ผมจะแยกเป็นอย่างนี้นะครับว่าเป็นสอง สองเรื่องแล้วกันเรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับว่าของขวัญปีใหม่จะมีนะฮะทีนี้ ในเรื่องของของขวัญปีใหม่จะมีแต่รายละเอียดนะครับจะชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับถ้าคุณเปิดปฏิทินดูตอนนี้นะครับคุณจะค้นพบว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยจะตรงกับวันอังคารนะครับซึ่งตรงกับการประชุมครม.นะฮะซึ่งการประชุมครม.เนี่ยจะมีอยู่แล้วนะครับตามปกตินะครับทุก วันอังคารนะฮะดังนั้น ถามว่าการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยให้ทุกคนอันนี้เรื่องจริงไหมต้องบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพียงข้อเสนอและก็เป็น มุมมองนะครับที่ อาจจะมีการสรุปว่าจะให้นะครับแต่นะฮะในความเป็นจริงยังไม่ได้ให้แบบชัดเจนว่า หนึ่งพัน บาทตอนนี้ก็คือเราต้องรอนะครับติดตามวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ ว่าจะ มีการให้เงินสำหรับของขวัญปีใหม่ไหมนะครับแล้วให้เนี่ยให้เท่าไหร่จะให้เป็นเงินหรือให้เป็นโครงการอะไรหรือจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ต้องติดตามทางคณะรัฐมนตรีที่จะพูดคุยกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นี้ครับดังนั้นครับในเรื่องของของขวัญปีใหม่แจกเงิน หนึ่งพัน บาทให้ทุกคนข่าวนี้จริงไหมก็ตอบเลยว่ายังไม่จริงนะครับเพราะว่ายังไม่มีการให้เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทก็พูดง่ายๆคือยังไม่สรุปว่าให้เท่าไหร่นะครับอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้อาจจะได้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน หรืออาจจะได้เป็นโครงการอะไรนะครับเป็นคนละครึ่งเฟสสี่หรือเปล่านะครับเป็นโครงการอื่นแต่คนละครึ่งเฟสสี่มีโอกาสมาสูงอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นโครงการรูปแบบอื่นเลยนะฮะหรือจะเป็นยังไงอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอาจจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมคืบหน้าอีกครับผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบเลยครับสำหรับตอนนี้นะฮะก็คือณปัจจุบันของขวัญปีใหม่นะครับในการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทให้ทุกคนยังไม่มีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะมี นะเป็นโครงการอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามกันครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับจำไว้เลยนะครับมาร์กเอาไว้ในปฏิทินเลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีการคืบหน้ามีความคืบหน้าในเรื่องของขวัญปีใหม่เป็นโครงการอะไรมาลุ้นกันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญเรื่องเร่งด่วนที่หลายท่านติดข้อสงสัยอยากได้ความเข้าใจกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับดูแลสุขภาพดูแลตัวเองมากๆนะช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ